คุณเชื่อไหมครับว่า ผักสดๆ เขียวๆ กรอบกรอบรสหวานที่เรากินดิบกันอย่างสบายใจทุกวันนี้ จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นขบวนรถด่วนที่ขนส่งตัวอ่อนพยาธินับพันตัวพุ่งตรงเข้าสู่สมอง เจาะทะลุตะบอ และทำลายไตของคุณได้ภายในมื้อเดียว มีเคสฉุกเฉินมากมายที่ถูกหามส่งโรงพยาบาลด้วยอาการชัก ปวดหัวอย่างรุนแรง จนคิดว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือเนื้องอกในสมอง แต่พอเอ็กซเรย์ดู คุณหมอกลับต้องตกตะลึง เมื่อพบว่ามีรังพยาธิกำลังทำรังยุบยับอยู่ในเนื้อสมอง และสาเหตุที่น่าเจ็บปวดใจที่สุดก็มาจากพฤติกรรมการกินที่เราคิดว่าดีต่อสุขภาพนี่แหละครับ วันนี้ผมจำเป็นต้องทำคลิปนี้เพื่อเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับผัก 11 ชนิด ที่ห้ามกินดิบโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ตั้งใจดูชนิดที่ 5 และชนิดที่ 7 ให้ดี เพราะนี่คือ 2 เมนูโปรดที่หลายคนกินทุกวัน โดยไม่รู้เลยว่ากำลังเอายาพิษเข้าร่างกาย และผมมีสัญญาใจกับคุณครับ ถ้าคุณอดทนดูจนถึงวินาทีสุดท้าย ผมจะมอบของขวัญพิเศษให้ นั่นคือสูตรเมนูดีท็อกซ์คู่กู้ตับไต ช่วยล้างสารพิษในตับและไต ขับไล่พยาธิได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก่อนอื่น ขอเวลาแค่เสี้ยววินาทีกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยครับ การกระทำเล็กๆของคุณจะช่วยกระจายคำเตือนนี้ออกไป อาจช่วยชีวิตใครสักคนที่กำลังทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว เรามาเริ่มถอดรหัสเพชฌฆาตเงียบเหล่านี้กันเดี๋ยวนี้เลยครับ อาหารชนิดแรกที่เปิดหัวรายการบัญชีดำนี้ คือพืชหัวที่คุ้นเคยกันดี มีแป้งเยอะแต่แฝงไว้ด้วยสารพิษร้ายแรงที่อาจพรากชีวิตได้ในไม่กี่ชั่วโมง หากปรุงผิดวิธี นั่นคือมันสำปะหลัง ผมรู้ครับว่าหลายคนชอบรสหวานมันกรอบๆของมันสำปะหลังดิบหรือที่ย่างแค่พอสุกเกาะ แต่ระวังให้ดีนะครับ ในมันสำปะหลังสด โดยเฉพาะที่เปลือกและส่วนหัวท้าย มีสารไกลโคไซด์อยู่เยอะมาก ฟังชื่อวิทยาศาสตร์อาจจะดูไกลตัว แต่เมื่อสารนี้ลงกระเพาะไปเจอกรดช่วยย่อย มันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีทันที และปล่อยกรดไฮโดรไซยานิกออกมา นี่คือสารพิษไซยาไนด์ชนิดรุนแรง แบบเดียวกับที่เห็นในหนังฆาตกรรมที่ใช้ยาพิษนั่นแหละครับ อาการของพิษมันสำปะหลังน่ากลัวและเกิดขึ้นเร็วมาก เริ่มจากรู้สึกมึนๆ ลิ้นชา เวียนหัว คลื่นไส้อย่างรุนแรง จากนั้นสารพิษจะโจมตีระบบทางเดินหายใจ ขัดขวางไม่ให้เม็ดเลือดแดงรับออกซิเจน ทำให้เหยื่อหายใจไม่ออก ตัวเขียวคล้ำ ชักเกร็ง และถ้าส่งโรงพยาบาลไม่ทัน ความตายก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงยาก ดังนั้นผมขอเตือนด้วยความหวังดี อย่าลองชิมมันสำปะหลังดิบเด็ดขาดแม้แต่นิดเดียว เวลาปรุงต้องปอกเปลือกให้เกลี้ยง ตัดส่วนหัวท้ายทิ้ง แช่น้ำเกลืออย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง เพื่อละลายสารพิษ และที่สำคัญที่สุด เคล็ดลับความปลอดภัยตอนต้มคือต้องเปิดฝาหม้อไว้ครับ การเปิดฝาจะช่วยให้สารพิษระเหยไปกับไอน้ำ เหลือไว้แค่แป้งที่ปลอดภัย อย่าเสียดายความร้อนจนปิดฝาแน่น เพราะนั่นเท่ากับคุณขังยาพิษไว้ในอาหารของตัวเอง ถัดจากมันสำปะหลังเรามาต่อกันที่อาหารชนิดที่ 2 ซึ่งมีสารพิษคล้ายกันและมักอยู่ในแกงจืด หรือเมนูต้มพะโล้นั่นคือหน่อไม้สด หน่อไม้สดที่กรอบหวานเป็นของโปรดของหลายบ้าน แต่จำให้แม่นนะครับ หน่อไม้สดที่ยังไม่ผ่านการปรุงสุก คือคลังแสงของไซยาไนด์ขนาดมหึมา มีปริมาณสูงกว่ามันสำปะหลังมาก หน่อไม้สด 1 กิโลกรัม อาจมีสารพิษมากพอที่จะทำให้เด็ก2คนเสียชีวิตได้ทันที กลไกการเกิดพิษก็เหมือนกับมันสำปะหลัง คือทำให้ระบบหายใจเป็นอัมพาต เซลล์ตายเพราะขาดออกซิเจน ผมเคยเห็นกรณีที่ทั้งครอบครัวต้องหามส่งห้องฉุกเฉิน เพียงเพราะดื่มน้ำต้มหน่อไม้ที่ยังต้มไม่นานพอ หรือกินยำหน่อไม้สดที่รีบทำ เพื่อจะกินหน่อไม้ให้ปลอดภัย คุณต้องต้มให้สุกจริงๆ ต้มซ้ำหลายๆน้ำ และทุกครั้งที่ต้มต้องเทน้ำเก่าทิ้ง เปลี่ยนน้ำใหม่ให้สังเกตสีของน้ำครับ เมื่อไหร่ที่น้ำต้มเปลี่ยนจากสีเหลืองเข้มเป็นใสแจ๋ว ตัวหน่อไม้นิ่มลง ตอนนั้นสารพิษถึงจะถูกกำจัดออกไปเป็นส่วนใหญ่ อย่าประมาทชิมหน่อไม้ดิบตอนเดินตลาดหรือตอนกำลังเตรียมอาหารเด็ดขาด ความอยากรู้อยากเห็นนั้นอาจแลกมาด้วยชีวิตครับ ถ้ามันสำปะหลังและหน่อไม้ขู่เราด้วยสารเคมี ผักชนิดที่ 3 นี้มาพร้อมกับฝันร้ายที่เรียกว่าปรสิต นั่นคือผักบุ้ง นี่คือผักยอดฮิตที่อยู่คู่ทุกมื้ออาหาร ผักบุ้งกินดิบกับส้มตำกับน้ำพริก อร่อยก็จริงครับ แต่อันตรายสุดจะคาดเดาผักบุ้งที่ปลูกในน้ำ โดยเฉพาะในแหล่งน้ำนิ่งหรือน้ำสกปรกเป็นสภาพแวดล้อมระดับโรงแรม 5 ดาว ให้กับพยาธิใบไม้ในลำไส้ขนาดใหญ่ หรือ Fasciolopsis buski Fasciolopsis buski ได้ขยายพันธุ์ ไข่และตัวอ่อนของพยาธิชนิดนี้จะเกาะแน่นตามลำต้นและซอกใบ ตาเปล่าเรามองไม่เห็นหรอกครับ เวลาเรากินดิบ แม้จะล้างน้ำเกลือหรือแช่ด่างทับทิม ก็ยากที่จะกำจัดมันได้หมด เพราะเกราะหุ้มตัวอ่อนมันเหนียวมาก พอมันเข้าสู่ร่างกาย ตัวอ่อนจะฟักเป็นตัวพยาธิ ยึดเกาะผนังลำไส้ ทำให้ปวดท้องรุนแรง ท้องเสีย ร่างกายทะลุโทรมอ ที่อันตรายกว่านั้นคือพวกมันเคลื่อนที่ได้ เจาะทะลุผนังลำไส้เข้ากระแสเลือด และจุดหมายปลายทางของมันอาจเป็นตับปอดอ และที่น่ากลัวที่สุดคือสมอง มีคนไข้ที่พยาธิขึ้นสมองจนชักเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก เพียงเพราะนิสัยกินผักบุ้งดิบมานาน ดังนั้นคำแนะนำจากใจคือกินสุกปลอดภัยที่สุด ผักบุ้งลวก ผักบุ้งไฟแดงก็ยังอร่อยมาก และที่สำคัญคือปลอดภัยแน่นอนครับ ต่อกันที่เรื่องราวอันตรายแฝง อาหารชนิดที่ 4 ที่ผมอยากเตือนคือถั่วชนิดหนึ่งที่นิยมมาก นั่นคือถั่วฝักยาว คุณเคยสังเกตไหมครับว่าถั่วฝักยาวตามตลาดมักจะดูสวย ยาวเฟื้อย และแทบไม่มีรอยแมลงเลย นั่นเพราะเพื่อรักษาความสวยงามนี้ คนปลูกมักต้องใช้ยาฆ่าแมลงจำนวนมาก ถั่วฝักยาวมักติดอันดับ top เรื่องสารเคมีตกค้าง แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดครับ ในถั่วฝักยาวดิบตามธรรมชาติยังมีสารเลคติน เลคทิน และซาโปนินอยู่เยอะมาก สารสองตัวนี้ถ้าไม่ถูกทำลายด้วยความร้อน เมื่อลงกระเพาะมันจะทำหน้าที่เป็นผู้บ่อนทำลาย ทำให้เหยื่อบุลำไส้ระคายเคืองอย่างรุนแรง ผลที่ตามมาคืออาเจียน ปวดท้องบิด ท้องเสียรุนแรง จนถึงขั้นเป็นลมเพราะขาดน้ำและความดันตก ผมรู้ครับว่าตอนนี้มีกระแสกินตำถั่วดิบเพื่อความกรอบ รสชาติหวานกรอบมันน่าดึงดูด แต่ราคาที่ต้องจ่ายด้วยตับและไตของคุณมันแพงเกินไปครับ เอาถั่วฝักยาวไปลวกให้สุกก่อนทำส้มตำหรือผัดให้สุก เพื่อให้ความร้อนทำลายสารพิษและลดสารเคมี ปกป้องระบบย่อยอาหารของคุณดีกว่าครับ และมาถึงแล้วครับ อาหารชนิดที่หา ผักที่ผมพูดถึงตั้งแต่ต้นคลิป อาหารโปรดของใครหลายคน แต่แฝงความเสี่ยง ไตวายเฉียบพลัน ถ้ากินดิบมากเกินไป นั่นคือถั่วพู ถั่วพูถูกยกให้เป็น superfood เพราะสารอาหารเยอะ แต่ก็เหมือนกับพี่น้องตระกูลถั่วอย่างถั่วฝักยาว ถั่วพูดิบมีโปรตีนพิษที่ชื่อว่าไฟโตฮีแมกกลูตินิน ไฟโตฮามากลูตินิน สารพิษตัวนี้จะกระจุกตัวมากในเมล็ดของฝักที่แก่กอ ถ้าคุณกินถั่วพูแก่ดิบ หรือกินถั่วพูอ่อนดิบๆในปริมาณมาก คุณกำลังทำให้ไตเข้าสู่ภาวะวิกฤต ไตจะต้องทำงานหนักเกินกำลัง เพื่อกรองสารพิษหนีออกจากเลือด ถ้าเป็นแบบนี้นานๆ หรือกินเข้าไปตูมเดียวเยอะๆ เซลล์ไตจะเสียหาย เสี่ยงต่อภาวะไตวายเฉียบพลันได้เลย ลองจินตนาการว่าไตเราเหมือนเครื่องกรองน้ำบริสุทธิ์ ถ้าเราเทโคลนเทสารเคมีใส่เข้าไป เครื่องกรองที่ไหนจะรับไหว เอาถั่วพูไปลวกพอสุก หรือผัดให้สุก จะยังคงความกรอบได้ แต่กำจัดสารพิษได้ ปลอดภัยกว่ากันพันเท่าครับ ยังไม่หยุดแค่นั้น อาหารชนิดที่ 6 ก็เป็นชื่อที่คุ้นเคยในครัว มันฝรั่ง แต่ผมกำลังพูดถึงมันฝรั่งที่งอกราก หรือเปลือกเปลี่ยนเป็นสีเขียว หลายคนเสียดายของ เห็นมันฝรั่งงอกก็แค่เฉือนส่วนรากทิ้ง แล้วเอามาทำอาหารต่อ ขอร้องว่าอย่าทำแบบนั้นเลยครับ เมื่อมันฝรั่งงอกหรือเปลือกเขียวจากการโดนแสง มันจะเปิดระบบป้องกันตัวเองด้วยการสร้างสารพิษต่อระบบประสาทมหาศาล ชื่อว่าโซลานีน และชาโคนีน ชาโคไน สิ่งที่น่ากลัวคือโซลานีนทนความร้อนได้ดีมาก แปลว่าต่อให้คุณต้มตุ๋นจนเปื่อย สารพิษก็ยังอยู่ครบไม่หายไปไหน กินมันฝรั่งที่มีโซลานีนเข้าไป เบาหน่อยก็ลิ้นชา ขมปาก ปวดท้อง หนักหน่อยก็เห็นภาพหลอน ระบบประสาทเป็นอัมพาต รูม่านตาขยาย และหายใจล้มเหลว สำหรับผู้สูงอายุที่ภูมิต้านทานต่ำ แค่โซลานีนนิดเดียว ก็อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางหัวใจที่คาดไม่ถึงได้ ตัดใจทิ้งมันฝรั่งที่งอกแล้วไปเถอะครับ อย่าเสียดายเงินไม่กี่บาทแลกกับสุขภาพและชีวิตของตัวเองเลย อาหารชนิดที่ 7 ฟังดูหรูหราและบำรุงสุขภาพ มักอยู่ในหมอชาบูควันฉุย นั่นคือเห็ดชนิดต่างๆ เห็ดเข็มทอง เห็ดออรินจิ เห็ดหอม เรามักมีนิสัยเอาไปจุ่มๆ แกว่งๆ ในหมอชาบู แค่พอสุกยังกรุบๆ ก็รีบคีบมากิน นี่คือความผิดพลาดมหันต์ โดยธรรมชาติ เห็ดเป็นพืชที่มีโครงสร้างเซลล์แข็งและเหนียวมาก กระเพาะคนเราย่อยยากมากถ้าไม่ต้มให้เปื่อยจอ ยิ่งไปกว่านั้น เห็ดบางชนิดไม่ว่าจะเห็ดปลูกหรือเห็ดป่า ล้วนมีสารพิษอ่อนๆ หรือเชื้อแบคทีเรียซ่อนอยู่ตามซอกหลืบ ซึ่งจะไม่ตายถ้าไม่ปรุงสุก การกินเห็ดไม่สุกอาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ อาเจียน และท้องเสียรุนแรงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมอยากเตือนเรื่องเห็ดที่คุ้นเคยอย่าง เห็ดหูหนูสด ห้ามกินเห็ดหูหนูสด สดที่ยังดิบเด็ดขาด เพราะมันมีสารพรไฟรินพอร์ฟิริน ซึ่งเป็นสารที่ไวต่อแสง ถ้ากินเข้าไปสารนี้จะไปที่ผิวหนัง และเมื่อคุณโดนแดด ผิวคุณอาจจะอักเสบ คันคะเยอบวมเป่ง หรือถึงขั้นผิวหนังตายได้ จำไว้นะครับ เห็ดต้องปรุงสุก 100% สำหรับเห็ดหูหนูสดต้องนำไปตากแห้ง เพื่อให้แสงแดดทำลายสารพิษพรไฟรินก่อน แล้วค่อยนำมาแช่น้ำให้นิ่ม แล้วปรุงสุกถึงจะกินได้ครับ ต่อกันที่รายชื่อในบัญชีดำ ผักชนิดที่ 8 คือ มะเขือยาว มะเขือยาวเผา มะเขือผัดเต้าเจี้ยว ฟังแล้วน้ำลายไหล แต่มะเขือยาวดิบเป็นคนละเรื่องครับ เช่นเดียวกับมันฝรั่งมะเขือยาวอยู่ในตระกูลมะเขือ และมันก็มีสารโซลานีน แม้จะมีปริมาณน้อยกว่ามันฝรั่งงอก แต่ก็มากพอที่จะกวนใจระบบย่อยอาหาร การกินมะเขือยาวดิบจะทำให้รู้สึกคันยุบยิบในคอ คลื่นไส้ และปวดท้อง โดยเฉพาะมะเขือยาวที่แก่จะยิ่งมีสารพิษสูง คนโบราณมีคำกล่าวว่า มะเขือหนึ่งลูก เท่ากับยา3ขนาน หมายถึงฤทธิ์ที่เย็นและความเป็นพิษอ่อนๆของมัน ถ้ารู้เท่าไม่ถึงการ สำหรับผู้สูงอายุที่ระบบย่อยเสื่อมถอย กระดูกข้อต่อไม่ดี การกินมะเขือยาวดิบอาจทำให้ปวดเมื่อย ตามข้อและท้องไส้ปั่นป่วนเรื้อรัง ทางที่ดีที่สุด ปรุงมะเขือยาวให้สุก นิ่มเคี้ยวง่าย แถมยังขจัดความกังวลเรื่องสารพิษไปได้หมด อาหารชนิดที่ 9 อาจทำให้หลายคนประหลาดใจ เพราะมักได้รับการยกย่องว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ด นั่นคือผักตระกูลกะหล่ำ เช่น บรอกโคลี กะหล่ำดอก กะหล่ำปลี หลายคนทำตามฝรั่งชอบเอาบรอกโคลีดิบมาทำสลัด เพราะคิดว่าจะรักษาวิตามินไว้ได้ อันนี้ถูกครึ่งเดียวครับ แต่โทษมันมากกว่า ผักตระกูลกะหล่ำเมื่อกินดิบจะมีน้ำตาลโมเลกุลซ้อนที่ชื่อว่าราฟิโนสอยู่เยอะ กระเพาะเราไม่มีเอนไซม์ย่อยน้ำตาลชนิดนี้ พอลงไปถึงลำไส้ใหญ่ แบคทีเรียจะหมักมันทำให้เกิดแก๊สท้องอืดท้องเฟ้ออึดอัดมาก โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ ที่อันตรายกว่านั้น ในบรอกโคลีและกะหล่ำดิบมีสารกอยโตเจน สารนี้จะขัดขวางการดูดซึมไอโอดีนของต่อมไทรอยด์ ถ้ากินดิบเป็นประจำ อาจทำให้อาการโรคคอพอกแย่ลง หรือเกิดภาวะไทรอยด์ต่ำในคนที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้ว ถ้าอยากกินบรอกโคลี วิธีที่ดีที่สุดคือนึ่ง หรือลวกผ่านน้ำเดือด ความร้อนพอประมาณจะช่วยทำลายโครงสร้างที่ย่อยยาก ล้างฤทธิ์สารทำลายไทรอยด์ แต่ยังคงความกรอบหวานและวิตามินที่จำเป็นไว้ได้ อาหารชนิดที่ 10 เป็นผักคู่ครัวในเมนูแกงส้ม นั่นคือออดิบอ เชื่อว่าใครหลายคนต้องเคยมีประสบการณ์คันคอ ลิ้นชา แสบปาก เพราะกินออดิบที่ปรุงไม่ดี นั่นเป็นเพราะในออดิบมีผลึกแคลเซียมออกซาเลตรูปเข็มมอ ลองจินตนาการถึงเข็มเล่มเล็กๆ นับพันเล่มทิ่มแทงเข้าไปในเยื่อบุปากและคอของคุณ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับจุลภาคครับ ถ้ากินออดิบดิบๆ ไม่ใช่แค่คันปาก แต่หลอดอาหารและกระเพาะก็จะถูกทำลายบวมเป่งสำหรับคนที่มีอาการแพ้ อาการบวมนี้อาจลามไปที่กล่องเสียง กดทับทางเดินหายใจ ทำให้หายใจไม่ออกและเกิดภาวะช็อกได้ ดังนั้นห้ามกินออดิบดิบๆเด็ดขาด เวลาปรุงต้องลอกเปลือกออกให้หมด ขยำเกลือแรงๆเพื่อรีดน้ำคันออก ล้างน้ำหลายๆ ครั้ง แล้วต้มให้สุกสนิทเพื่อให้ผลึกเข็มคมๆ พวกนี้ละลายหรือแตกตัวจนไม่สามารถทำอันตรายได้อีก และสุดท้าย อาหารชนิดที่ 11 ผักที่เรามักประมาทที่สุด กินแกล้มกับสารพัดเมนูน้ำ ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน นั่นคือถั่วงอกอ ถั่วงอกอวบขาว กินดิบๆก็กรอบเย็นชื่นใจ แต่คุณรู้ไหมครับ สภาพแวดล้อมในการเพาะถั่วงอกคือที่ที่อุ่นและชื้นแฉ ซึ่งนี่คือสวรรค์สำหรับการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย อันตรายอย่างซาโลโมเนลลา ซาโมเนลลา และอีโคไล อีโคลี ถั่วงอกที่ขายตามตลาดมักเพาะกันทีละมากๆ ความเสี่ยงในการปนเปื้อนข้ามจากแหล่งน้ำและอุปกรณ์จึงสูงมาก มีเหตุการณ์อาหารเป็นพิษหมู่มากมาย ที่เกิดจากการกินถั่วงอกดิบที่ปนเปื้อนเชื้อ สำหรับผู้สูงอายุ เด็ก หรือคนที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ การติดเชื้อจากถั่วงอกอาจทำให้ท้องร่วงรุนแรง ขาดน้ำ หรือถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นต่อให้อยากกินแค่ไหน เอาถั่วงอกไปลวกในน้ำเดือดอย่างน้อย 1 นาทีเถอะครับ แค่ 1 นาทีเท่านั้น แต่อุณหภูมิ 100 องศา คือเกราะเหล็กที่จะปกป้องลำไส้ของคุณ จากการโจมตีของแบคทีเรียนับล้านตัว เอาละครับ เราก็ได้เปิดโปง 11 เพชฌฆาตเงียบ ในจานข้าวกันไปครบแล้ว ตั้งแต่มันสำปะหลัง หน่อไม้ ผักบุ้ง ไปจนถึงถั่วงอกอ เส้นแบ่งระหว่างของอร่อยบำรุงร่างกายกับยาพิษร้ายแรง บางครั้งก็อยู่ที่แค่วิธีการปรุงของเรานี่เองครับ อย่าให้ความไม่รู้หรือความประมาทเพียงนิดเดียว มาทำร้ายสุขภาพอันมีค่าของตัวคุณและครอบครัวเลยครับ และเพื่อเป็นการขอบคุณจากใจจริงที่คุณสละเวลา อันมีค่าดูมาจนถึงวินาทีนี้ ผมขอทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ผมได้รวบรวมรายละเอียดเมนูพิเศษ เมนูดีท็อกซ์คู่ 7 วันสำหรับตับและไต นี่คือเมนูที่ออกแบบตามหลักวิทยาศาสตร์ ใช้วัตถุดิบธรรมชาติที่หาง่าย แต่มีฤทธิล้างพิษในร่างกายได้ดีเยี่ยม ช่วยขับไล่สารพิษตกค้าง และช่วยกำจัดพยาธิ เพื่อรับของขวัญชิ้นนี้ฟรีๆ ให้คุณคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ว่า ขอรับเมนู แล้วผมจะส่งเอกสารนี้ให้ถึงมือคุณโดยตรงเลยครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักเพื่อสุขภาพที่ดีไปด้วยกัน และกดติดตามช่องไว้เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับสุขภาพสำคัญๆในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ